เฮ้ยทำไมเป็นรถดีฟรีดาวราคาถูกที่กิจรุ่งโรจน์วะ35 นาทีที่แล้ว มายัง
มาแล้วครับ
ชัดเปล่าชัดเปล่า
ครับครับ
ชัดเปล่า
ครับหน่อยหน่อยครับ มืดมืด
มืดไหมมืดไหม
ทางนี้ดีกว่าค่ะ
มีไฟ ได้ยินไหมได้ยินไหมให้มาใกล้ๆหน่อยให้มาใกล้ๆหน่อย สวัสดีครับนะวันนี้นะครับก็ ไม่ได้เจอกันนานนะครับวันนี้ก็เลยรู้สึกอยากไลฟ์นะครับนะอยากมาคุยนะครับกับ เพื่อนๆนะครับกับลูกค้าทุกคนนะครับนะที่กำลังมองหารถอยู่นะครับวันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่นะครับบอกเลยว่า เพิ่งขับมาเลยนะครับคันนี้นะ อย่างที่เขียนแคปชั่นไว้เลยนะครับสดกว่านี้ก็ปลาที่ตลาดแล้วนะครับนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่า ใหม่มากๆนะครับ นะ เพิ่งเอามาวันนี้นะฮะเพิ่งขับมาถึงนะยังไม่ได้ล้างเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ สำหรับคันนี้นะครับ เดิมๆเลยนะแบบมายังไงนะสภาพนั้นเลยนะครับอันนี้ให้ดูของจริงเลยนะครับสดๆเลยนะ ก็ วันนี้นะครับ ภูมิใจเสนอนะครับ Toyota Yaris นะครับ 1.2 อันนี้เป็นตัว J นะฮะอันนี้เป็นโมเดล 19 นะครับจดทะเบียน 19 นะครับรถปี 19 นะครับบอกเลยคันนี้ อายุยังไม่ถึง 1 ขวบนะครับนะจากเจ้าของเดิมนะครับที่รับรถมาเมื่อประมาณสัก เดือน 11 ปีที่แล้วนะนี่เดือนอะไร นี่เดือน 6 เดือน 7
เดือนธันวาอันนี้เดือนธันวา
อายุคันนี้นะครับ
6 เดือน
เป็นหลักเดือนนะครับยังไม่ถึงขวบนะยังไม่ถึงปีนะสำหรับคันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่าคันนี้นะเป็นไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านที่เข้ามานะครับ ผมรบกวนอย่างนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้เหมือน Facebook นะครับมันดูแล้วมันขึ้นช้านิดนึงนะครับก็ นะฝากทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับนะฝากคอมเมนต์นะครับฝากกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับหรือแชร์ไปที่หน้าเฟซของตัวท่านเองก็ได้นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับนะก็งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับสำหรับยาริสคันนี้นะครับเป็นยาริส 1.2J ปี 19 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันนะครับนะ อันนี้นะครับก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมีรอยถลอกนิดหน่อยกล้องมาให้ดูใกล้ๆหน่อยนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะก็มีรอยแค่นี้นะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเราเก็บสีให้อันนี้ให้ดูก่อนนะครับมาอย่างนี้เลยนะครับนะสำหรับป้ายทะเบียนนะฮะด้วยจรรยาบรรณนะครับไม่อาจให้ท่านเห็นได้นะครับก็ แบงค์ไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ รอบคันนะครับก็ เมื่อกี้นี้เห็นมีแผลหนึ่งนะครับที่เป็นรอยตรงนั้นนะก็ ตรงอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับนะ อันนี้ก็ล้อเดิมนะฮะกระทะเหล็กนะครับให้ดูนะครับ ยางก็เป็นปี19นะมาใกล้ๆเห็นปะเอ่ยไม่รู้นะยางก็ปี19นะครับอันนี้ยางมากับรถเลยนะ รถปี19ต้องยางปี19นะครับ นะ คุณโจ้นะครับถ้ากำลังดูอยู่นะครับฝากคอมเมนต์หน่อยก็ได้นะคุณโจ้นะ คุณธีรพงษ์ด้วยนะครับนะใครที่กำลังดูอยู่นะครับนะ เอ่ยชื่อแล้วช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าชัดไม่ชัดยังไงนะครับ นะคุณโจ้นะครับคุณธีรพงษ์นะ ใครไม่เม้นใครไม่กดหัวใจนะครับที่ผมเอ่ยชื่อนะโกรธ มานะครับนี่ยังเปียกน้ำเลยนะนี่เปียกจะขับมานะครับนะสำหรับคันนี้ นะ ก็เดิมหมดนะครับสำหรับคันนี้นะ 1.2J นะครับปี 19 นะป้ายแดงนะครับออกกันอยู่ 539,000 บาทนะครับนะสำหรับ รุ่นนี้นะราคาออกใหม่ป้ายแดง 539,000 บาทเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถอายุกี่เดือนวะ 8-9 เดือนนะ ลดแล้วเหลือเท่าไหร่ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรอแป๊บ ภาพและเสียงชัดนะครับขอบคุณมากนะครับคุณโจ้ขอบคุณมาก คุณเตชิตสวยครับนะคุณเตชิตขอบคุณมากครับลองมาดูตัวจริงได้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้บิ้วเลยนะฮะยังไม่ได้เริ่มทำความสะอาดนะครับอันนี้คือบอกว่า ซื้อมายังไงนะครับสภาพนั้นเลยนะครับนะรถที่ร้านเรานะครับกล้าให้ดูทุกคันนะครับว่าเราซื้อมาเนี่ยเราค่อนข้างคัดรถที่มีคุณภาพจริงๆนะครับนะ นี่คือสภาพภายนอกโดยรวมนะครับแต่เดี๋ยว นะครับ เป็นไงบ้างนะครับโอ้ไฟหน้านี่แบบใสๆเลยอันนี้ไฟหน้าเป็นแบบเขาเรียกอะไร multi-reflector นะครับนะไม่ใช่ฮาโลเกนนะครับ อันนี้เป็นหลอดฮาโลเกนนี่หว่า โอเค ยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์ เดี๋ยวมาดูข้างในกันตามมา มา เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ ให้ดูก่อนเลยนะครับอันนี้ คู่มือครบนะครับนะ คู่มือครบนะคันนี้อย่างหนึ่งอันนี้แต่ว่ามันจะรกๆนิดนึงนะบอกเลยว่ารถเพิ่งมานะครับมาอย่างนี้ก็ เราให้ดูก่อนเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะก็จะแบบสกปรกสกปรกนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวทำให้แน่นอนนะครับ นะครับสำหรับคันนี้นะนี่ดูเลขไมล์ ไหนเดี๋ยวถือให้นี่นะครับเลขไมล์ 3,131 กิโลเมตรเป็นไงครับแม่เจ้า ไปหาที่ไหนครับนะเลขไมล์ 3,000 กว่าโลนะครับยาริสปี 19นี่ผมให้ดู อันนี้เป็นกรมธรรม์เก่านะครับนะที่ติดรถนะครับ บอกว่าคันนี้เนี่ยนะประกันชั้นหนึ่งยังไม่หมดเลยนะประกันชั้นหนึ่งหมด14เดือน11 63นะครับจากป้ายแดงนะนี่ให้ดูนะครับเลขตัวถังรถนะครับนี่เลขเดียวกันนะเดี๋ยวให้ดูนะสำหรับคันนี้บอกเลย ป้ายแดงนะ จากป้ายแดงเลยเนี่ย โหแป้งไม่น้อยมากนะครับประกันชั้นหนึ่งเขายังไม่หมดเลยนะครับนะแต่คิดว่าประกันชั้นหนึ่งเขาคงยกเลิกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัว J มีอะไรบ้างนะครับตัว J เนี่ยคือพอในยาริสปีหลังๆนะครับก็คือตั้งแต่ปี18ขึ้นมาเนี่ยนะครับตัว J เนี่ยผมชอบมากก็คือ มันจะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับเดี๋ยวติดเครื่องนิดนึงสำหรับกระจกมองข้างเนี่ยนะครับนะปกติถ้าเป็นตัว J ในโฉมเก่าอ่ะมันจะเป็นอะไรเป็นปรับมือเป็นปรับแมนนวลนะครับแต่ตัว
เป็นหมุด
J ตัวหลังๆเนี่ยให้อุปกรณ์มาค่อนข้างครบนะครับเนี่ยคือ เขาเรียกอะไรอ่ะลูกค้านะครับได้ความสะดวกสบายนะครับพอตัว J ตัวหลังๆเนี่ยกระจกปรับไฟฟ้าให้หมดแล้วเพราะนั้น ไม่ค่อยมีอะไรที่มันจะเป็นแมนนวลแล้วนะครับยกเว้นแอร์นะครับแอร์นี่ก็ยังเป็น manual อยู่นะครับแต่นี้อาจจะเป็นในรุ่นเริ่มต้นนะครับมันก็เลยเป็น manual นะครับถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นแอร์ออโต้หมดแล้วนะครับแต่วิทยุคุณก็ได้ตัวเดียวกันนะครับก็จะมีที่ต่างกับรุ่นท็อปนะครับก็คือเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับแล้วก็เรื่องของพวงมาลัยนะครับที่มันเป็น multifunction นะครับเบาะก็ลายประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับนะ เบาะผ้าสะอาดนะครับนะนี่ยังไม่ได้ซักเลยนะครับก็ ไม่เปื้อนเท่าไหร่เลยนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์ 3,000 กว่าโลลูกค้าครับ รีบเลยนะฮะสำหรับคันนี้บอกเลยใหม่มากๆนะครับนะ โห ไม่รู้จะบอกว่าไงเดี๋ยวแม่งโคตรใหม่อะคันนี้นะครับนะเดี๋ยวทำความสะอาดหน่อยนะครับเลี่ยมเลยนะครับสำหรับคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับภายใน ก็ประมาณนี้นะครับได้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับสำหรับ ตัว J นะก็มีอุปกรณ์มาตรฐานนะครับกระจกก็ปรับไฟฟ้าทุกบาน นะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับนะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะทุกท่านนะที่เข้ามานะครับเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ
ขอบคุณคุณกมลพันธ์ด้วยนะคะเอาไปเลย10แชร์นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ นี่ให้ดูอย่างนี้เลยครับนะอันนี้ก็คือห้องเครื่องนะครับคานหน้าเดิมหมดนะครับนะพวกนี้เดิมหมดนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับนะนี่ห้องเครื่องเดิมๆหมดเลยนะนี่มีขี้หนูเลย <laughs> นะบอกเลยคันนี้เดิมจัดนะครับนะ ซื้อมาไงนี่ให้ดูเลยนะครับสภาพนี้เลยนะครับนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันเดี๋ยวดูห้องเก็บยางอะไหล่นะครับ สวัสดีนะครับใครวะคุณมนตรีนะอันนี้ก็นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคุณมนตรีนะอย่าดูอย่างเดียวนะครับ
สวัสดีคุณจ๋าด้วยนะคะ
นะ เดี๋ยวดูงี้ฮะนี่อุ้ยแม่เดี๋ยว นี่นะครับสำหรับ ห้องเก็บยางอะไหล่นะครับนะคันนี้เดิมเดิมหมดนะครับนี่เครื่องมืออยู่ครบนะครับแล้วเวลาดูนะครับรถชนไม่ชนนะครับดูรอยตะเข็บพวกนี้นะครับนะในช่องเก็บยางอะไหล่พวกนี้นะครับนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ผมให้ดูอย่างนี้นี่ให้ดูอย่างนี้เลยนะครับนี่ ใหม่ๆเดิมๆหมดเลยนะครับนะรอยกาวเดิมหมดนะครับนะคันนี้บอกเลย
ใหม่มากนะคะ
นะ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับนะรับประกันนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับนะ รถที่ร้านเรานะครับที่บริษัทเรานะครับนะเราคัดแต่ของมีคุณภาพนะครับให้ลูกค้าเท่านั้นจริงๆนะครับนะ นะครับสำหรับคันนี้นะครับยาริสคันนี้นะครับเมื่อกี้บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่า ป้ายแดงราคาเท่าไหร่ 539,000 นะครับอันนี้ลดประมาณ8เดือนนะครับ ลดไปเลยนะครับ ประมาณแสนกว่าบาทนะสำหรับคันนี้นะครับผมขาย399นะครับนะยาริสปี19ตัว J นะครับนะราคา 399,000เอาใครจะ F ได้เลยนะครับ <laughs> นะโอ้มีกองเชียร์ด้วยนะครับนะ 399,000 บาทนะครับบอกว่า เงินผ่อนนะฮะผ่อนเดือนละเท่าไหร่84งวดนะครับเดือนละ 7,000 7,000 ไม่ถึง100 7,000 กับ30 บาทนะแต่ถ้าบอกว่าอยากผ่อนหมดเร็วหน่อยนะครับ6 ปีก็ได้6 ปีก็อยู่ประมาณ 7,300 กว่าบาทไม่เกิน 7,400 นะนี่คือยอด กู้เต็มนะครับไม่ได้ดาวเลยนะครับออกรถพันเดียวแค่นั้นเองนะครับนะออกรถพันเดียวนะครับ ไม่มีเก็บเพิ่มนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันภัยนะครับฟรีหมดแล้วนะครับนะสำหรับเดือนนี้นะฮะเราไม่มีโปรช่วยค่างวดแล้วนะครับนะเดือนนี้นะครับเราเน้นขายถูกอย่างเดียวนะครับนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากบอกลูกค้านะครับนะหลายๆท่านบางทีมีโทรมาถามมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับนะ ผมอยากให้ลูกค้าดูเรื่องของดอกเบี้ยเป็นหลักนะครับนะอย่าไปดูเรื่องของโปรโมชั่นซะเยอะนะครับบางทีโปรโมชั่นเยอะๆเนี่ยนะครับแต่ ระยะยาวนะครับนะอยากให้มองเรื่องดอกเบี้ยเป็นสำคัญนะครับว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ยังไงนะครับคุณลองดูซิว่า โปรโมชั่นที่คุณได้นะครับกับค่างวดที่คุณต้องผ่อนนั้นน่ะอันนั้นเราคิดดูดีๆนะครับนะว่า มันคิดแล้วมันเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราต้องอยู่กับมันนานนะครับอย่างน้อยเนี่ย4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับนะ ผมไม่อยากให้ดูที่ราคาก็เรียกอะไรไม่อยากให้ดูที่โปรโมชั่นเป็นหลักนะครับอยากให้ดูที่ดอกเบี้ยเป็นหลักนะครับสำหรับเวลาคุณจะซื้อรถสักคันหนึ่งนะ ดูดอกเบี้ยก่อนนะครับถามดอกเบี้ยก่อนดอกเบี้ยเท่าไหร่ยังไงนะครับนะ นั่นแหละแล้วคุณจะได้เขาเรียกอะไรอ่ะคุณจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ คุณปูยังไงก็ได้มี Fortuner ตัวใหม่ไหมคะคุณปู นะครับเดี๋ยวผมเช็ครถให้แป๊บหนึ่งนะครับนะ สำหรับ Fortuner ตัวใหม่นะครับดูเป็นFortuner ตัวใหม่ใช่ไหมครับอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเช็ครถให้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมทักกลับนะครับนะเดี๋ยวรอผมไลฟ์จบแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ ก็ สำหรับคันนี้นะครับนะ399นะครับ ของเราเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะครับ4 ปีนะครับ4 ปีนะ 2.99 นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวเราจะคำนวณให้นะครับว่าถ้า4 ปีเนี่ยดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับนะ สีขาวมุกค่ะคุณปูโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมดูรถให้นะครับ ก็โอเคงั้นวันนี้ผม ฝากยาริสคันนี้ไว้ด้วยนะครับนะ 1.2J ปี 19 นะครับนะราคา 399,000 บาทนะครับนะ ก็กับเลขไมล์ 3,000 กว่าโลนะ 3,131 โลนะครับไมล์น้อยมากๆนะครับ นะสำหรับคันนี้ อยากได้นะครับทักมานะครับนะ อยากได้แคมเปญอะไรนะครับลองคุยกันก่อนนะครับนะ ถ้า เราแถมให้ได้นะครับหรือเราช่วยคุณได้นะครับเราก็อยากให้มันจบนะครับนะลองคุยกันได้นะครับนะทุกเงื่อนไขนะครับนะติดปัญหาตรงไหนนะครับ มีติดอะไรอย่างเงี้ยเปิดใจคุยกันนะครับเราดันให้ได้เราก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับผมอยากขายทุกคันนะครับนะเพราะนั้น ก็ ลองเข้ามาคุยกันนะครับนะฝากบริษัท King Kong Big Car ไว้ด้วยนะครับนะสำหรับบริษัท King Kong Big Car ของเรานะครับเดี๋ยวผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะของเราอยู่ถนนเอกชัยนะครับติดกับห้างแมคโครนะครับนะ ของเราเนี่ยจะอยู่ฝั่งขาเข้าสมุทรสาครนะครับนะถ้ามาจากถนนเอกชัยนะครับมาจากบางบอนนะครับหรือมาจากพระราม2นะครับเราอยู่ฝั่งเดียวกับแมคโครเลยนะครับอยู่ขาเข้าตลาดมหาชัยนะครับนะ โอเคถ้างั้นก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะแล้วกันนะครับนะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ผมก็อยากจะมาไลฟ์อยากจะมาคุยกับลูกค้าทุกท่านนะครับนะ โอเคครับงั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ถูกแล้วก็หนึ่ง